TawanReview สวัสดีครับในคลิปนี้จะแนะนำวิธีการรับเครื่องบินแบบรับเหนือหัว วิธีการฝึกเป็นยังไงมาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับเราฮอปเครื่องบินออกไปก่อนนะครับ แล้วฮอปให้อยู่ความสูงแบบนี้นะครับ พอไล่เข้ามาเนี่ยค่อยๆดึงเครื่องบินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ยกมือขึ้นไปแบบนี้แล้วก็รับ ปัดคันเร่งลง ความสูงของมือนะครับจะไม่สูงแบบ90องศานะครับเราจะสูงประมาณสัก45องศานี่นะครับ0 45 90ประมาณนี้นะครับบินเครื่องบินมาใกล้ๆแล้วจังหวะที่เครื่องบินจะมาหามือเนี่ยเราจะลดความสูงเข้าด้วยการลดคันเร่งลงดูนะครับ เข้าไปก่อนนะครับตอนนี้ มาเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงจังหวะนี้นะครับลดคันเร่งลงนิดหน่อย ไม่ตัดห่วมนะครับลดมานิดเดียวนะครับให้เครื่องบินเนี่ยเขาค่อยๆ ห้อยตัวลงมาแล้วเราก็รับ ลองดูทิศนี้นะครับ ฮอปเครื่องบินขึ้นไปนะครับ พอมาใกล้ๆดึงมาเรื่อยๆนะครับ ยื่นมือไป ลดคันเร่งลงแล้วก็รับ ดูที่นี้นะครับ ฮอปอยู่นะฮะสูงพอมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเลี้ยงมาลดคันเร่ง เราลดคันเร่งลงเนี่ยเครื่องบินก็จะห้อยลงมาแล้วก็ใช้มือจับรับตำแหน่งที่จับก็จะจับแถวๆนี้นะครับประมาณห้องนักบินตรงนี้จับได้หมดเลย ดูอีกครั้งนะครับ ฮอปขึ้นไปนะครับ ลงมาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมานะฮะพอคิดว่าโอเคละเราอยากจะรับละนะครับเราก็ ลดคันเร่งลงแล้วก็รับ การดึงเครื่องบินมาเนี่ยเราใช้ตัว elevator คือตัวนี้นะครับที่ตัวรีโมทเราก็คือตัวนี้นี่ ดึงลงนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ